โรงพยาบาลสวนปรุงได้ใช้รถโมบายไปจอดที่ตลาดวโรรสในอำเภอเมืองเชียงใหม่ค่ะ ส่งเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานเชิงรุกไปคอยให้คำปรึกษาให้ข้อแนะนำกับประชาชนที่เกิดความเครียดจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ
อยู่ห่างกันอย่างน้อยหนึ่งถึงสองเมตร
ประชาชนรวมถึงกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าตลาดวโรรสอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ระวังสวนปรุงตระหนักไม่ตระหนก
ทยอยไปขอคำปรึกษาและประเมินความเครียด
น้ำมูกไหล
จากเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสวนปรุง
แต่ว่าไข้ภูมิแพ้นี่
ที่นำรถโมบายคลายเครียดสัญจรไปจอดไว้ภายในตลาดวโรรสพร้อมส่งเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานเชิงรุกเพื่อให้คำปรึกษาเกี่ยวกับความเครียดให้กับประชาชน เพราะการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ในช่วงที่ผ่านมาทำให้ประชาชนเดือดร้อนและเกิดความเครียดจากการประกอบอาชีพหารายได้เลี้ยงครอบครัว นักสังคมสงเคราะห์ชำนาญการพิเศษโรงพยาบาลสวนปรุงเปิดเผยว่าช่วงที่ปิดสถานประกอบการมีประชาชนตกงานเดือดร้อนและเกิดความเครียดสะสมจำนวนมาก บางส่วนโทรศัพท์ไปปรึกษาแต่ก็มีอีกจำนวนมากที่ไม่กล้าโทรไป
จะไปต่อได้
การลงพื้นที่ก็เพื่อตรวจสอบค้นหาและให้คำปรึกษาเพราะหากปล่อยไว้ระยะยาว
เน้นสิ่งที่พวกเขาสามารถทำได้เพื่อให้ปลอดภัย
อาจนำไปสู่การป่วยเป็นโรคซึมเศร้าและคิดฆ่าตัวตายได้
พอเมินเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยข้อมูลก็จะลิงก์เข้าไปในระบบของ เว็บแอปของเราที่เราทำเอาไว้
คุยกับลูกๆของคุณเกี่ยวกับไวรัสโคโรนา
นะคะ พอขึ้นเนี่ยเจริญพรเองก็จะมอนิเตอร์อยู่หน้าคอมพิวเตอร์นะคะก็จะเห็นว่า
อย่ากลัวที่จะพูดถึงไวรัสโคโรนา
คนไหนที่เป็น positive
เพราะเด็กส่วนใหญ่ก็เคยได้ยินเกี่ยวกับไวรัสหรือเห็นผู้คนสวมใส่หน้ากากบ้างแล้ว
เราก็ใช้วิธี indirect โทรศัพท์เข้าไปหา พูดคุยกับเขาว่า ตอนนี้มีภาวะของความเครียดนะคะแล้วก็จัดการตัวเองยังไงบ้าง
นี่เป็นโอกาสของคุณที่จะทำให้พวกเขารู้เท่าทันสถานการณ์
ก็เหมือนเราอยู่ใกล้กับเขาตลอดเวลา
และปูพื้นให้แก่พวกเขา
ค่ะ เป็นการแบบ
เลือกวิธีที่เหมาะสมกับพัฒนาการเด็ก
เดินออกมาแล้วก็เสริมพลังใจให้กับประชาชนทุกคนที่นี่
ลองตอบคำถามของ
สอบถามหลายคนที่เข้ามาขอคำปรึกษายอมรับว่าในช่วงที่ผ่านมาเกิดความเครียดทั้งกังวลเรื่องเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และการประกอบอาชีพการได้เข้ามาประเมินความเครียดเบื้องต้นและรับคำปรึกษาจากเจ้าหน้าที่ทำให้สบายใจขึ้นและรับรู้ว่าความเครียดของตัวเองอยู่ในระดับใด
ก็ในเรื่องการค้าขายเนาะมันขายไม่ค่อยดีอะค่ะ
แอลกอฮอล์หรือน้ำสบู่บ่อยๆ ร้อนช้อนส่วนตัว
อ่าก็ก็มีเครียดนิดหน่อย
อยู่ห่างกันอย่างน้อยสอง เมตร อยู่บ้าน
ทำให้นอนไม่ค่อยหลับ
ไม่ไปอยู่ในที่ชุมนุมชน จะช่วยเราปลอดภัยจากโควิดสิบเก้าได้
พอมาหาเจ้าหน้าที่แล้ว แบบประเมินเขาประเมินยังไงบ้างครับ
หากเราเครียดกังวล
ก็เป็น
นอนไม่หลับ
ปกติธรรมดาค่ะไม่ถึงกับเป็น
เบื่อ หงุดหงิดง่าย
เป็น
หมดพลังกับเรื่องโควิดสิบเก้า
โรคเครียดร้ายแรงอย่างเงี้ยค่ะ
โทรศัพท์
สำหรับรถโมบายคลายเครียดสัญจรของโรงพยาบาลสวนปรุง จะตระเวนไปตามพื้นที่ต่างๆเพื่อให้คำปรึกษากับชาวบ้าน โดยเฉพาะในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งข้อมูลของกรมสุขภาพจิตรายงานว่าจังหวัดเชียงใหม่ถือเป็นหนึ่งในสิบจังหวัดอันดับต้นๆที่มีอัตราการฆ่าตัวตายจำนวนมากคือ สิบเอ็ดจุดหนึ่งแปด ต่อแสนประชากร ส่วนสาเหตุเกิดจากหลากหลายเช่นปัญหาเศรษฐกิจการศึกษาและปัญหาครอบครัว ซึ่งเกิดขึ้นกับทุกเพศทุกวัย เจ้าหน้าที่จึงแนะนำป้องกันและลดปัญหาการฆ่าตัวตายด้วยการใช้หลักสามสอคือสอดส่องมองหา ใส่ใจรับฟังและส่งต่อเพื่อรักษา